บีบใส่ตาเด้อ
นี่ ขออนุญาตใส่มือครับ
ข้อมันดิ
ดัดหัว
ข้อยก็สิไปสับมุนๆดอก
ถุงหน่อยครับ
ไปเบิดน่ะ
เออคันเดือไม่กินนะเอาไปฟัก
มันก็นั่น
เออ
มุนๆเอาย่าย
สับมุนๆเอา
เห็ดบด เห็ดบดทำขนมจีน คุณของภาษา
ท่าน้ำยาขนม
เจ๊ขาว น้ำขนมเข้มครับ
เออข้อยก็บ่มีคือกันแต่ข้อยก็มาเอา อืม
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเอ็ดสิพาพี่พี่น้องมากิน ขนมจีนน้ำยานะครับ น้ำยากะทิแม่บ้านเฮ็ดให้ครับ
เอาไปนะ
มื้อนี้เฮ็ดโรงทาน ห
แม่จ๋า
นึ่งร้อยห้าสิบชุดนะครับ
ป๊าป๊า
จ้า ลูกสาวมากวนอีกแล้วครับพี่น้องเอาแซ่บๆไปกับบ่าวเอ็ดครับ
บีบใส่ตาเด้อ
นี่ ฝีมือภรรยานี่สุดยอดครับ ขออนุญาตใส่มือครับ
เอ้ย เอ้ย ป๊าป๊าเผ็ดไหม
จ้า เผ็ดจ้าเผ็ดจ้า
เผ็ดไหม เผ็ดเหรอ
จ้า
เอาน้ำกินไหม
พอเรียนจะเอาน้ำกินให้ป๊าป๊าเหรอ
โอเค
อืมเก่งจังเลย ลูกสาวป๊าป๊าเก่งจังเลย
แม่ขาว
จ๋า
อยากดูการ์ตูน
โทรศัพท์น้องอยู่ไหนลูก
การ์ตูนของแม่ขาว
ก็ แม่ขาวจะทำงานน่ะ
นัวกลมกล่อมพี่น้อง ใส่ลูกโดดหน่วยหนึ่ง <laughs> จาดขนาดเลย